เฮ้ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกแก้วกับพี่อันดาก็มาอยู่ในกอง เฟื่องนคร
Happy Birthday ครับกุ้ง
ถึงกับช็อกเลยเหรอครับ
ถ้าไอ้เฟื่องมันทำอะไรให้หงุดหงิดแล้วก็ อดทนนะน้อง
ขอโทษครับ เม็ดนี้ต้องติดไหมครับ
พี่อะชอบกลม แล้วกลมล่ะ ชอบพี่บ้างไหม
หรือพลังความรักดึงให้เราพบกัน
เฮ้ยแต่วันนี้เราจะเป็นลุคพี่วากับน้องมะนาว
อ่า ต้องบอกก่อนว่าเรามาจากซีรีส์พี่วาคารักหนูได้ไหมนะคะ
ไหนแนะนำตัวหนึ่งสองสาม
ลูกแก้ว จากพี่วาคารักหนูได้ไหม แล้วคนนี้ล่ะคะ
มะนาวโอ้ยไม่ใช่อันดาดิเอองงอะ <laughs> อันดาค่ะมาจากซีรีส์พี่วาคารักหนูได้ไหมค่ะ
อ่า ก็วันนี้เราก็มาอยู่ข้างหน้าบ้านของพี่เฟื่องแล้วนะคะ
ใช่ เราก็มาติดตามชีวิตคนดัง
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
ได้ไป
Let's go
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กวนเวลานิดนึงนะคะพวกหนูมาจากซีรีส์พี่วาคะรักหนูได้ไหมอยากจะมาเอ่ม
พูดคุย
แล้วก็อยาก
แล้วทำไมต้องทำหน้าสวยไม่เข้าใจ
ว้าย
อยากมาบุกตลุกกองถ่ายของพี่พี่เฟื่องนคร
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ค่ะ
ต้องมาทางนี้อีนี่ตัวใหญ่ทันทีเลยนะ
อุ้ย
ว่าขา
ค่ะ
หน้าสุดอ่ะ
สวัสดีค่ะแม่
งั้นเราต้องเราเราต้องนั่งอย่างนี้หรือเปล่าคะ
รู้สึกแก่ขึ้นมาเลยหนูยืนก็ได้ลูก
เฮ้ยหนูจะดูคำคำหัวผู้ใหญ่นะ
ไม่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 ขำไม่ขำลูกยืนได้หนูยืนได้ลูก
รบกวนรบกวนแนะนำตัวได้ไหมคะแม่
ยืนได้เลย
รบกวนแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เออแต่งนะคะแต่งอามทยามณีรับบทเป็นแม่อ้อยในเรื่องเฟื่องนคร เออ ซึ่งกำลังซ้อมบทอยู่เลยหน้าก็ยังไม่ได้แต่ง ในขณะที่ทุกคนมาหน้าแต่งฉ่ำ
คุณแม่เป็นแบบว่าผู้จัดการซุปตาคุณแม่มี
กรุณาอย่าเรียกว่าผู้จัดการ แม่เรียกว่าเจ้าของบริษัท entertainment ระดับอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เราต้อง
ในค่าย Star Hunter
งั้นหนูไม่อยากเป็นวิศวกรแล้วค่ะได้โปรด
มาฝึกงานที่นี่นะคะ
หนูไม่อยากเป็นวิศวกรแล้วค่ะแล้ววันนี้
หนู หนูทำอะไรเป็นบ้างอะ
หนู เอ่อ
ทำได้ทุกอย่างแม่
หนู ใช่ค่ะ ไม่แค่แม่สั่งมาสามารถ
หนูทำได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
หนูสามารถกระโดดจากตึกชั้นห้าลงมาได้
เดี๋ยว
ลุกเลย ลุกเลย
ลุกเลยไปชั้นห้า
แม่จะบอกแม่อ้อย แม่อ้อยรับบทเป็นเป็นเจ้าของบริษัทแล้วก็ดูแลดูแลเอ่อพี่กรมพี่เฟื่อง ซึ่งพี่เฟื่องนครเป็นพระเอกในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็โดยที่แม่อ้อยจะมีผู้ช่วยหนึ่งคนซึ่งอีผู้ช่วยมันหายไปอีกแล้ว อันนี้คือผู้จัดการตัวจริงแต่ว่าวันๆก็หาแต่เรื่อง หาแต่เรื่อง หาเรื่องอะไรบ้างเข้าเข้าเรื่องหาอะไรกันบ้างยืนยืนยันแหละหนูไม่เป็นไรค่ะ คนเรามันจะมีสองประเภทคือชนชั้นสูงกับชนชั้น
ต่ำ
เธอพูดเองนะ
หนูต่ำได้ค่ะเพื่อแม่
อ้ายแม่ดูร้ายเลย
ก็อยู่แล้วปะ
อุ้ยร้ายกับแม่เลยเหรอ
ไม่ก็คือว่าในเรื่องเนี่ย เราอาจจะต้องเป็นผู้จัดการพระเอกใช่ไหมแต่ว่าเราดันคืออันนี้เป็น
เออ
conflict เลยนะ
เออ
conflict ที่ทำให้เขาสองคนได้มาร่วมงานกัน
เราคือจุดเปลี่ยนเออเราอะคือจุดเปลี่ยน
ใช่คือ คือพูดเลยว่าถ้าไม่มีฉันน่ะกรมท่ากับเฟื่องนครไม่ได้รักกันค่ะ
ถ้าเธอไม่แรดอ่ะ
คิวปิด
ถ้าเธอไม่แรด
แม่ให้เขาไปดูในซีรีส์ดีกว่า
ถ้าเธอไม่แรดอ่ะเพราะเธอแรดไงเขาก็เลยรักกัน
ก็ส่วนหนึ่ง
จริงจริง
ไม่ได้ไม่ได้ค่ายเรารับแต่ผู้ชายปะไม่แต่จริงๆไม่แต่พูดจริงๆเอาเอาตามความจริงในเรื่องเลยคือผังบริษัทอะ
อ่า อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ฉันจ้ะ อืม
อาดากับลูกแก้วก็คือเป็นนักแสดงในค่ายของเราด้วย
อุ้ยแปลว่าพวกหนูต้องมา
จะไม่ปัจจุบันปัจจุบันหนูสองคนอ่ะเป็นนักแสดงในสังกัดอยู่แล้วหนูยังไม่รู้ตัวเหรอลูกว่าหนูจะโดนหักกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
หักหมดนะจ๊ะหนูต้องเสียค่าแวตเองนะ
มีพี่อันดาต้องเลี้ยงหนูแล้วเหรอค่ะ
อุ้ยแย่แล้วอย่างงี้
อันนี้จะให้หัก
ทำไงดีคะ
จะให้หักรวมหรือว่ายังไงหักรวมได้เลยนะ
เพราะว่าบัญชีเดียวกันแม่
บัญชีเดียวกันหักรวม
ว้ายเขาใช้บัญชีเดียวกันแล้วเหรอ
อ่ะ
ไม่คือ condition ของบริษัทเราเป็นอย่างนี้
ยังไง
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหักค่าใช้จ่ายไปก่อน ค่าเสื้อผ้าหน้าผมค่าเดินทางค่าทุกอย่าง
อ่ะตีไปหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะค่า
อันนั้นหกสิบเปอร์เซ็นต์นะหกสิบเหลือสิบอ่ะ
ค่าใช้จ่ายหกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหักอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าให้ค่าคนดูแล
โอ้ยเดี๋ยวก่อนหักภาษีก่อนเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่
หักภาษีก่อน
หักเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วหักสาม
หักเจ็ดแล้วหักสาม
แล้วหักห้า
แล้วหักห้า
เออแล้วก็ปิดงบอีกทีหนึ่ง
เอางี้นะ
เอาอย่างนี้หนูหาเงินเข้ามาเติมแล้วกันรายได้เท่าไหร่หนูหาเงินเข้ามาเติม
หนูขอกลับไปเรียนวิศวะเหมือนเดิม
คือถ้าขาดทุนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่หนูหนูต้องหาเงินทุกอย่างเข้ามาเติมเพื่อจ่ายให้ให้บริษัท
คือฟังนะอยากเป็นดาราไหม
แล้วเขาเป็นอยู่แล้วจ้ะแล้วเขาดังแล้วด้วย
เออแล้วเขาดังแล้วด้วยคือ คือสมมุติว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ค่าใช้จ่ายมันเกินน้องต้องออกนะคะ
อ่าหนึ่งคำถามในค่ายเนี่ยเขาห้ามรักกันแล้วทำไมเราถึงมีความรู้สึกกันดูเริ่มสังเกตแปลกๆนะในค่ายนักแสดงในค่ายเนี่ยห้ามรักกันกฎเหล็กของบริษัทนี้
เออ
บริษัทอะไรคะแม่
Star Hunter Entertainment
Star Hunter Entertainment
อุ้ย
นักแสดงในค่ายนี้ห้ามรักกันแล้วเธอตัวติดกันขนาดนี้คนใดคนหนึ่งต้องออกนะ
อุ้ย
หรือจะออกคู่หรือจะอยู่คู่
ไม่แต่ว่ากฎ
เราอยู่คู่ได้ไหม
คือผู้หญิงออกนะ
อ่า
อ่าเออกฎเหล็กกฎเหล็กคือผู้หญิงต้องออก
หนูยอมค่ะ หนูยอมค่ะ
เหรอคะ
เออทำยังไงอ่ะ
เอาอย่างนี้พี่แนะนำดีกว่า
ทำแบบทำยังไงทำยังไงทำยังไงทำแต่
ออกออกทั้งคู่แล้วไปคบกันดีกว่า
อุ้ย
เธอ
น่าสนใจหรือเปล่า
แม่คนมันรักกันมันห้ามไม่ได้
มา หลังไม่อ่ะเขาคบกันอยู่แล้ว
เขาก็เขาคบกันไง
เธออย่าอย่าพูดเข้ามาเดี๋ยวมันโป๊ะ
ผิดกับบริษัท
<laughs> เดี๋ยวมันโป๊ะ
ก็เลยให้น้องออกทั้งคู่ คนรักกันมันห้ามไม่ได้หรอก
ฝากซีรีส์เฟื่องนครนะคะ on
ทุกวันศุกร์
on air ทางช่องเดียวปั๊บ
ทุกวัน วันศุกร์
on air ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI ทุกวันศุกร์เริ่มศุกร์ที่สองกุมภานี้เวลาของทางช่องวันสี่ทุ่มสิบห้าเวลา iQIYI แอปพลิเคชันห้าทุ่มสิบห้า
ออนไลน์ uncut ต้องพูดด้วยว่าออนไลน์ uncut
พูดเองปะล่ะจะทำงานแล้วเนี่ย
ออนไลน์ uncut ที่แอป iQIYI นะคะห้าทุ่มสิบห้าค่ะ
เอ
เย้อุ้ย
อ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะค
ขอบ
ะ
ะ
คุณค่ะ
ทุกคนคะเราจะไป
ค่ะ
หาพี่รุ่นพี่เราเรียกว่าเป็น
รุ่นพี่เราเลย
ตัวละครสำคัญ
อ่าจากพี่วากสู่พี่คิม
มานะ
อู้ระวังนะคะระวังนะคะ
ไหนเอ่ยอุ้ยนี่
อุ้ยเจอแล้ว
อุ้ยจะขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะพี่คิมมอนคะ
ขออนุญาตทักทาย
สวัสดีค่ะอ่าวันนี้เราขออนุญาตมาบุก
มาบุกตลุกกองถ่ายค่ะ
กองเฟื่องนครนะคะ
ที่แปดกองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่
จะมาผิดเรื่องหรือเปล่าฮะ
ก็
รู้จักเคยเห็นอยู่แถวๆมหาลัยแถวๆอะไร
อุ้ย ใช่ค่ะเราก็แบบว่ามาเรียนรู้งานจาก
ใช่ ค่ะ อุ้ยแต่หนูก็เคยเห็นพี่คิมอยู่แถวนั้นด้วยนะคะ
ใช่พี่เป็นรุ่นพี่พวกหนูไม่ใช่เหรอคะ
อยู่ฝั่งคนละตึกเลยกัน
อ๋อนั้นขอเรียกว่าเซนไปได้ไหมคะ
อุ้ย เต็มไปเต็มไปพี่คิม
เอาแล้วมาทำอะไรแถวๆ
ค่ะ
มา
เรื่องอะครับ
เรามากินขนมนิดหน่อยค่ะแวะมากินแบบ
ใช่พามา
เฉาก๊วยอย่างงี้
แบบว่าอยากจะสัมภาษณ์พี่ๆนิดนึงว่าแบบอยู่กองเป็นยังไง
นะ
แล้วแล้ว
ค่ะ
งบหมดเหรอครับไม่มีตากล้องส่วนตัว
อุ้ย
อุ๊ย
ทำไมต้องถ่ายเองด้วยครับ
เราก็อยากเป็นทุกอย่างให้แบบ
ให้เธอแล้ว
เออ
อ๋อ
โอ้ย
เป็นคอนเซปต์ค่ะพี่คิม
อืมดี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 นี่ถ้าบอกว่าหน้าไม่เล็กจริงนี่อยู่หน้ากล้องขนาดนั้นไม่ได้นะเนี่ยอ่านี่ไงโอ้เหมือนเหมือนตากล้องรู้ตัวเนาะว่าแบบว่าควรจะมาถือกล้องให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มาแล้ว
ก็อาจจะต้องขอแบบว่าเอ่อ retouch นิดนึงนะคะ
อืม
ก็ขอขอพี่คิมรบกวนแบบแนะนำตัว
แนะนำตัว ว่าแบบเป็นใครในเรื่องอย่างนี้หน่อยค่ะ
ในเรื่องได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้สวัสดีครับผมแต่ถ้าลุกขึ้นมาจะไม่ค่อยสุภาพนะฮะเพราะว่าผมพี่ใส่บ็อกเซอร์อยู่ฮะ
โอ้โห
เป็นไรไหมฮะก็สวัสดีครับ
ได้ค่ะ
คิมมอนครับรับบทเป็นในเรื่องนี้นะรับบทเป็นเฮียกอครับ
เฮียก็
อืมนะฮะกอเอ๋ยกอ
ไก่
ไก่
ขอไข่
ขอไข่ในแล้ว
ขอขวด
ของเรา
ของเรา
ขอควาย
เข้านา
เข้านา
ขอคน
คึงขัง
ขึงขัง
คอละคัง
ข้างฝา
งองู
ใจกล้า
ใจกล้า
เทปนี้จะถึงฮอนกฮูกไหมฮะรอติดตามชม อี พี หน้านะครับผม
เย้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วฝั่งแล้วแล้วถามกลับได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วสรุปว่าพี่วางนี่เขาได้รักกันไหมครับเห็นถามว่ารักหนูไหมคะอะไรนั่นน่ะ
โอ้ยรังไหมคะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิคะ
นี่ก็ไม่ได้คุยสักทีครับไอแผ่นนี้แปะ
<laughs>
มองหน้าเลย
อุ้ยพี่คิม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คือ
อืม
พี่ก็แบบเป็นรุ่นพี่วิศวะซะด้วย
ฮะ
พี่คิมวักให้แบบแฟนๆดูสักหนึ่งกลุ่มได้ไหมคะ
วางวางให้กันหนูอุ้ย ช่วงนี้แบบว่าอ่อนแอครับสภาพจิตใจปวกเปียกเพราะว่าละครเรื่องนี้งั้นขอว้ากเป็น
ว้าว น่ารักขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
หรือแกลองกระโปรงนะ
ได้ครับ
หนู สวัสดีค่ะพี่รบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ได้แล้วพูดไม่ออก สวัสดีครับ ชื่อมิครับ มิมอมาสอีมิครับ
เป็นพี่ผู้กำกับเรื่องเฟื่องนคร
เป็นผู้กำกับครับเรื่องเพื่อนนครครับผม
อ่า
City of Star
เอ้
ครับ
อ่ามีชื่ออินเตอร์
ย เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
การถ่ายทำสนุกไหมคะ
สนุกครับดีใจมากเลยครับ ที่วันนี้พี่เกียวกับน้องมะนาวมา
โอ้ย
ขออนุญาตนะคะ
รู้สึก รู้สึกเกรงไปหมดเลยครับ ตอนนี้ กลัวกลัวกลัวพี่เกียวดุ
อุ้ย
ดุไหมครับ พี่เกียวดุไหม
ธรรมดาค่ะ
ใจดีค่ะพี่เกียวใจดีค่ะ
เออ
ไหนรบกวนเอ่อพี่ผู้กำกับลองวากได้ไหมคะ
วากเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใส่แว่นไหมคะใส่แว่นไหมคะ
จริงเหรอพี่พี่เป็นคนวากไม่ค่อยเก่งอ่ะ
เฮ้ย
จริง ๆ ปกติพี่เป็นคนแบบทำไม่ได้เลยอ่ะใช่หมอตกใจหมด
เป็นคนใจดี ก็คือตอนนี้หลังหลังกล้องคือ
อุ้ยอะไรอะครับ ไอ้อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไร
มันคือแว่นวิเศษหรือเปล่ารบกวนขอเรื่องย่อด้วยนะคะพี่
คือ อ๋อได้เลยครับ ก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคน
ค่ะ
อ่าเฟื่องนครเนี่ย เป็นดาราตัวร้ายคนหนึ่งที่ไม่เล่นโซเชียลมีเดียเลย
เฮ้ย
ใช่ เพราะว่าเขามีปมในอดีตอ่าแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อว่าเซนไดยาเป็นแอปสัญชาติอเมริกาที่เอ่อเป็นแอปพลังบวกแต่คอมเมนต์ลบๆไม่ได้เลยเขาเลยรู้สึกว่าเอออยากเล่นแอปนี้ แต่บังเอิญนายเอกของเราอะครับเป็นนักพัฒนาแอปอ่าแอปนี้
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เราเออเรา
เอาเรื่อง
เป็นเรื่องนั่งไหมคะเรื่องนั่ง
เรื่องย่อ อ๋อเรื่องนั่งโอเคเป็นเรื่องนั่งก็ได้ครับ
ได้ค่ะเราเรากลับมาเรื่องนั่งเรื่องนั่งเรื่องนั่ง
เรื่องเรื่องย่อโอเค ได้ได้
อ่า
เป็นเรื่องนั่งแล้วกัน หรือเราจะเป็นเรื่องยืน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องยืนก็จะ
เอาเรื่องนั่งดีกว่าค่ะ
อ่าเรื่องนั่งก็ได้ครับโอเค เรื่องนั่งก็ได้
มา
เออหรือจะเป็นเรื่องนอน ก็คือไอ้เฟื่องนครเนี่ยต่อ
เออค่ะได้
เออไม่น่าจะรู้เรื่องหรอกวันเนี้ยเรื่องไม่จบ เอาไปเอาไป
เอาเป็นเรื่องนั่ง
โอเคอ่ะต่อ ก็คืออ่าก็โอเคกรมท่าเนี่ยก็เป็นนักพัฒนาแอป
ต่อ
อ่า เสร็จปุ๊บแล้วก็มามาเจอกันก็กรมท่ากลับมาไทยพักร้อน ก็เลยมาเพิ่งรู้ว่าพี่เฟื่องเนี่ยดาราตัวร้ายที่เขาเนี่ยเอ่อเคยเจอในแอปเนี่ย ที่ทำให้แอปเขามีปัญหาเนี่ยเพราะว่าคอมเมนต์ลบๆเนี่ยมาเยอะมากอ่าเพิ่งมารู้ว่าเขาอยู่ข้างบ้าน ใช่
พรหมลิขิต
ผมลิขิตสุดๆและกลายเป็นว่าเรื่องราวมันไม่รู้ไปจับพลัดจับผลูยังไงกรมท่าดันจะต้องไปเป็นแบบผู้จัดการส่วนตัวให้พี่เฟื่องด้วย
สุดๆอุ้ย
จากนักพัฒนาแอปสู่ผู้จัดการส่วนตัว จะเป็นยังไง ต้องรอติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวถึงคิวได้คิวทองจากท่านซุปสตาร์มาแล้วค่ะเราต้องขอ
โห
เข้าชาร์จพี่คะขอเข้าชาร์จหน่อยค่ะ
ในที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยอ้าวโอ้โห
ผิดผิดผิดทางครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับผมเฟื่องนครครับ
อ
โอ้ยคุณพี่เป็นใครมาจากไหนคะ
ื ม
อ้าวนี่น้องๆไม่รู้จักพี่เหรอครับเนี่ย
เราตกข่าวหรือเปล่าเนี่ย
แย่แล้ว
พอดีว่าตรงตึกวิศวะแบบว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะพี่หนูก็
อ๋อ
ใช่
เลยแบบ
อ๋อน้องๆตั้งมาแต่แบบตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจซ้อมเชียร์
ค่ะ อ่าใช่ตั้งใจวิ่งเกียร์อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ครับ ก็เป็นดาราตัวร้ายอันดับหนึ่งเลยครับของ
เฮ้ย
เฮ้ย
ประเทศไทยนะฮะ
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะพี่
มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
เออ
ไม่มีครับเซ็นให้ด้วย
เบิกทางนี้ค่ะ
เออใจดี
เออ
โอ้ก็เป็นตัวร้ายเหรอ
ใช่ฮะหน้าตาดูแบดครับแต่จริงๆแล้วจิตใจเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นครับ
เอ้ย
เฮ้ย
อันนี้คนอื่นบอกมานะอ่า
ไหน
คนอื่นที่ชื่อว่า
ว่าอะไร
พี่กลมหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่ ก็ก็ใช่ครับเขาก็พูดอย่างนั้นนะ
แต่
โอ้
เออแต่ว่าตอนนี้ไหนๆพี่ว้าก็มาบุกแล้วอยากจะให้พี่ทดลองเป็นพี่ว้าหน่อยได้ไหมคะแบบว่า
โอ้โห
โอ้ยต้องถอดเลยเหรอ
เนี่ยพี่แบบว่าอยากจะ
มาสิ
ใส่ได้ไหมก่อน
ได้
โอ้โห
ได้ไหมคะ
เราสามารถทำให้เขาแบบว่าเปลี่ยนไซส์ได้ไหมฮะ
แน่นเลย
ซึ่ง
โอ้อันนี้อันนี้ เฮ้ย
ไม่ได้อยู่
โหอุ้ย
ตัวนี้นี่ใส่แล้วจะมายืนอย่างนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ย
ได้ไงคะ
เฮ้ยน้อง นี่
พี่เนี่ย
พี่บอกกี่ครั้งแล้วใช่ไหม บอกกี่ครั้งแล้ว ตั้งใจซ้อมมันจะได้เสร็จเร็วๆเออ
ทุกคนคะ
เอ๊ะมาก
ขนลุกเลยค่ะ
ไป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 ที่เสื้อฮะไป
ถอดก่อนนะคะถอดก่อน
เป็นพี่เสื้ออีกแล้ว
ไปที่ตัวตัวนี้ไปที่เสื้อปกติคือครับ
อันนี้เสื้ออีกแล้ว
อุ๊ย เราก็นักแสดงอันดับหนึ่งอะเนาะ
เป็นดาราดีกว่าเนาะ อ่า
ครับเป็นที่เสื้อฮะใส่แล้วเป็นทุกคนเลยแบบเนี้ย
ได้ จริงหนูก็ว่างั้นแหละเลย
ใช่
ค่ะ
แล้วไหนๆเราก็แบบมาอย่างนี้เราอยากให้พี่ทดลองสอนการเป็นสไตล์ให้พวกหนูหน่อยค่ะพอดีว่าแบบ
ไอ้ สักนิดสักหน่อยค่ะ
เผื่อเรียนวิศวะไปแล้วแบบในอนาคตอยากจะเป็นดารงดาราแบบพี่
อ่
เอาอื
บ้าง
า
ม เอาเป็นรอยยิ้มที่จริงใจแล้วกันครับ
อุ๊ย
อ่าคือเราเนี่ยต้องเริ่มด้วยการยิ้มด้วยตา
ยิ้มด้วยตา
นี่จะมายิ้มแบบแต่ตาเราอย่างนี้ไม่ได้ ตาเราต้องไปก่อน
เออ
เออ ก็คือบิดแล้วตอนนี้
ก็คือรอยยิ้มพิมพ์ใจ
อ้าวเป็นไรฮะนะตอนนี้
ยังไงพี่ฝากเฟื่องนครหน่อยพี่เฟื่อง
ฝากซีรีส์เฟื่องนครด้วยนะครับซีรีส์ feel good นะ romantic comedy นะครับส่งความอบอุ่นความสุขถึงทุกคนแน่นอนนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าแล้วก็เวอร์ชัน uncut จัดเต็มฟินจิกหมอนดิ้นอย่างนี้เลย ที่ iQIYI ครับทุกคนห้าทุ่มสิบห้านะครับ
เย้
ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณน้องมากนะ
ขอบคุณนะคะพี่
โอ้
เมื่อกี้เราคุยกับพี่พระเอกมาแล้วเราจะต้องมาคุยกับ
พี่นายเอกของ
โอ้
ไหนแนะนำตัวหน่อยสิครับ
สวัสดีครับพอดครับรับบทเป็นกรมท่าครับจากซีรีส์เรื่องเฟื่องนครครับ
นี่ ไหน
พี่ว้าคะรักเฟื่องนครได้ไหมคะ
อุ้ยได้
ก็รักได้อยู่แล้
อยู่แล้ว
<laughs> รักกรมท่าได้ไหมคะ
ว
ได้ค่
ได้สิค
งั้น
ะ
ะ
โอนมาค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอนมาเท่ากับความรักที่ทุกคนมีให้
ไม่ sugar daddy ไหนไหนให้พี่แนะนำเอ่อ
ค่ะ
character ของตัวเองหน่อยค่ะ
อ่ากรมท่าก็เป็นนักพัฒนาแอปเนาะก็น่าจะเรียนวิศวะมาก่อนหรือเปล่า
ก็คือความจริงเราเป็นรุ่นพี่หรือเปล่า
ใช
หรือว่าเราเติบโตไปก็เป็น
่
รุ่นน้อง
น่ะ
มันก็วิศวะมันก็มีแบบ
พี่กลม
หลายสาขา
หลายสาขาเธอก็อย่าเจาะจงมากโอเคครับ
เออ
ก็กลับมาอยู่ไทยอืมได้ พักร้อนสามเดือนเพราะว่าทำงานที่อเมริกาอ่า
อินเตอร์ซะด้วย
โอ้อินเตอร์ซะด้วยแต่ว่า
พูดพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
พูดไส้ได้หน่อยพูดอังกฤษไม่ได้เลย
เออพูดอังกฤษไม่ได้เลยเออ
เออ โอเคมาไปกันต่อ
แล้วไหนแบบอยากจะขอสามคำให้พี่เฟื่องหน่อยค่ะ
ได้ไหมคะ
โอ้ยยากจัง หล่อ รวยเก่งเออ
โอ้โห คือเป็นคนที่ perfect เลย
ใช
Perfect man
่
อ่าแล้ว
สามคำให้ตัวเองได้ไหมคะนิดนึง
นั่นสินิดนึง
หล่อก็เป็น
หล่อก็หล่อ
หล่อ
รวยไหมคะรวยไหม
ขี้เหร่
อุ้ย
รวยโจรเก่งโง่
สุดยอดเขาพูดตรงกันข้าม
ตรงกันข้ามเฉยๆก็คือ
ก็ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนลาวลาน
เออหนุ่มสาวได้ไหมเพราะเด็กคือเราหลาน
spark เลยทุกอย่างลงตัวเหมือนยินหยางนะคะ
ใช่
ก็
ก็
โอเค
เดี๋ยว
ฝาก
ให้พี่ฝากซีรีส์ก่อนเพราะพี่เขาค่อนข้างจะคิวทองเขาต้องไปถ่ายต่อ
อ๋อเวอร์เกินก็ฝากฝากซีรีส์เรื่องเฟื่องนครด้วยนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลา
ใช่ค่ะพี่จะไปนอน
เออ
สี่ทุ่มสิบห้านะครับครับแล้วก็ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับเวลาห้าทุ่มสิบห้านะครับ
ว้าวรอดูเลยค่ะ
อื ม ได้เลยนี่เป็นซีรีส์ feel good เราต้องติดตามนะคะเนี่ยอ่า
อื ม
ฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องเฟื่องนครด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นซีรีส์เรื่องที่สองต่อจากพี่วากเลยของค่าย
ใช
Star Hunter นะคะ
่ ก็เป็น feel good น่ารัก
รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเราเห็นพล็อตแล้วเรายังจิ้นเลยอะว่าฟินจิกหมอน
ใช่ น่ารักมากแบบมากดูแล้วแบบโหต้องดู
โฮ
โหทุกคนต้องดูนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสนุกมาก
สนุกมากแล้วก็เย็นมากค่ะ
เย็นมากอาหารอร่อย
อาหารอร่อย
<laughs> แล้วก็พี่ๆน่ารักมากๆค่ะก็ยังไงทุกคนฝากติดตามซีรีส์เรื่องพี่วาค่ะและเอ้ย
อืม เอ้ยฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะคะ City of Star นะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีภาคสองหรือเปล่า
เพราะว่าเราพูดบ่อยมันอยู่ในหัว
ใช่ค่ะก็ฝากทุกคนดูเรื่องเฟื่องนครด้วยนะคะก็มี
เรื่องละครด้วยนะคะ
โอพี่จ๊อบ
พี่พอ
พี่พอช
มีพี่ฟูมีแม่แตง แล้วก็มีพี่ๆคิมมอนด้วยและ
อืม เพื่อนของเรา
น้องระดาคนดีคนเดิม
ลดาคนดีคนเดิมก็คือน้องเจนนี่นะคะเป็นแม่ยาหยีเรียบร้อยแล้ว
เอ้ ย ก็ไงฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะครับ
สนุกแน่นอนค่ะแล้วเจอกันนะคะ
และพลังความรักดึงให้เราพบกัน มหัศจรรย์ฉันได้รักเธอ